J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V on a colorful day. And
สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ สบายดีไหมคะ ช่วงนี้นะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ เด็กๆ อย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูวาก็จะมาสอนวิชากระบวนการคิดนะคะ ในเรื่องรูปร่างรูปทรงเลขาคณิตนั่นเองค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่ารูปร่างรูปทรงเลขาคณิตนะคะ มีทรงอะไรบ้าง ถ้าเด็กๆยังไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
รูปทรงเรขาคณิต เป็นรูปที่ประกอบด้วย จุด เส้นตรง ส่วนโค้งต่างๆ และถ้าอยู่ในระนาบเดียวกัน เราก็จะเรียกว่า รูประนาบ แต่ถ้าหากเป็นรูปทรงที่มีความหนา ความลึก และความสูง เราก็จะเรียกว่า รูปสามมิติ หากเราหยิบภาชนะต่างๆ ขึ้นมานะคะ เราก็จะเห็นได้ว่ามีสิ่งต่างๆนะคะ ที่อยู่รอบตัวเราเนี่ย ก็จะประกอบไปด้วยรูปทรงเรขาคณิตที่หลากหลายรวมกันหมดเลย เด็กๆลองมองรอบๆตัวของเด็กๆสิคะ ทรงกลม เป็นรูปเรขาคณิตสามมิติ ที่มีด้านข้างเป็นผิวโค้งเรียบ และจุดทุกจุดบนผิวโค้งอยู่ห่างจากจุดคงที่จุดหนึ่ง ซึ่งเป็นระยะเท่ากัน เรียกจุดคงที่ว่าจุดศูนย์กลางของวงกลม เรียกระยะที่เท่ากันว่ารัศมีของทรงกลม ทีนี้นะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ ทรงกลมในชีวิตประจำวันของเรามีอะไรบ้าง ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ลูกโลก ลูกโลกมีลักษณะเป็นทรงกลม รูปที่สองนะคะ เป็นรูปส้มนั่นเองค่ะ รูปที่สามนะคะ ก็คือลูกบาสค่ะ และรูปสุดท้ายนะคะ ก็คือลูกบอลนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรานะคะ จะไปเรียนรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสกันนะคะ ทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส คือรูปหลายเหลี่ยมที่มีด้านสี่ด้าน ด้านทุกด้าน ยาวเท่ากัน และมุมภายในทุกมุมมีขนาดที่เท่ากัน ทำให้มุมแต่ละมุมเป็นมุมฉาก รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสามารถจัดได้ว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมปกติ ทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ในชีวิตประจำวันของเรานั้นมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง เครื่องซักผ้า ที่แม่ของเราใช้อยู่เป็นประจำนั่นเองค่ะเด็กๆ รูปภาพที่สองนะคะ ก็คือหนังสือนั่นเองค่ะ รูปภาพที่สามนะคะ ก็คือกรอบรูปนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับรูปทรงสามเหลี่ยมกันค่ะ รูปทรงสามเหลี่ยม รูปทรงสามเหลี่ยม คือรูปปิดที่ประกอบไปด้วยด้านสามด้าน มุมสามมุม โดยมุมภายในทั้งหมดจะรวมกัน มีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ชนิดของรูปสามเหลี่ยมขึ้นอยู่กับลักษณะของด้านและลักษณะของมุมนะคะ เอ ถ้าเด็กๆนะคะ เห็นรูปสามเหลี่ยม แล้วเด็กๆจะนึกถึงอะไรนะ จะนึกถึงอย่างที่ครูวานึกถึงหรือเปล่า งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ รูปแรกนะคะ ก็คือรูปของกรวยจราจรนั่นเองค่ะเด็กๆ เราจะสามารถพบเห็นได้ที่ไหนคะ เก่งมากเลย ตามท้องถนนใช่ไหมคะเด็กๆ หรือว่าเวลามีการซ่อมถนนเนี่ย เขาก็จะวางกรวยตั้งไว้นะคะ ให้รู้ว่าพื้นที่เนี้ยกำลังซ่อมอยู่นะคะ เพื่อกันที่รถนะคะ จะมองไม่เห็นและจะมาพุ่งชนนั่นเองค่ะเด็กๆ ภาพนี้นะคะเด็กๆ ก็คือหมอนสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะ หมอนสามเหลี่ยมมีลักษณะเป็นแบบไหนคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เป็นสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะ รูปภาพนี้นะคะเด็กๆ ก็คือรูปภาพเต็นท์นั่นเองค่ะ ไหนใครเคยนอนเต็นท์บ้างคะ โอ้โห ได้รู้สึกถึงความแปลกใหม่ใช่ไหมคะ แตกต่างจากการนอนในห้องนอนเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ส่วนมากนะคะ เขาก็จะไปกางเต็นท์นะคะ แถวอุทยานต่างๆนั่นเองค่ะ สี่เหลี่ยมผืนผ้า คือสี่เหลี่ยมที่มีด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน มุมทุกมุมเป็นมุมฉาก เส้นทแยงมุมตัดกันแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนะคะ เราเรียกว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ จุดเด่นก็คือนะคะ ให้เด็กๆสังเกตด้านนะคะ ที่อยู่ตรงกันข้ามนะคะ เขาก็จะมีขนาดที่เท่ากันนะคะ และมุมทุกมุมนะคะ ก็จะเป็นมุมฉากอีกด้วยค่ะเด็กๆนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ ว่าจะมีรูปทรงอะไรบ้างนะ ที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า กล่องกระดาษนะคะ ในภาพนี้นะคะก็คือกล่องกระดาษนะคะ เอาไว้ใส่สิ่งของทั่วไปนะคะ เขาก็มีลักษณะนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ รูปภาพนี้นะคะ ก็คือกระดานดำนั่นเองค่ะ เด็กจะเห็นกระดานดำได้จากที่ไหนคะ ใช่แล้วในห้องเรียนนะคะ หรือบางบ้านนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ซื้อกระดานดำนะคะ มาให้เด็กไว้ฝึกเขียน ในภาพนี้นะคะ เด็กๆก็คือโทรทัศน์นั่นเองค่ะ มีบ้านไหนบ้างนะที่ไม่มีโทรทัศน์ อ่า มีทุกบ้านใช่ไหมคะ โทรทัศน์นี่นะคะก็คือสี่เหลี่ยมผืนผ้าเช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้นะคะเด็กๆมาดูรูปร่างรูปทรงวงรีกันนะคะ วงรี วงรีคือเส้นโค้งรูปไข่ที่เหมือนการดึงวงกลมให้ยืดออกตามเส้นผ่านศูนย์กลางเส้นใดเส้นหนึ่ง ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรูปทรงวงรีนะคะ ของสิ่งของต่างๆกันนะคะเด็กๆ ต่อมานะคะ รูปแรกนะคะเด็กๆ ก็คือจานวงรีนั่นเองค่ะ รูปร่างน่ารักมากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆคะ นี่นะคะก็คือทรงวงรีนะคะ เด็กลองสำรวจที่บ้านสิคะ ว่าที่บ้านของเด็กๆมีจานที่เป็นวงรีบ้างไหมคะ ภาพนี้นะคะก็คือไข่ไก่นั่นเองค่ะเด็กๆ ไหนใครชอบทานไข่ไก่ยกมือขึ้นค่ะ โอ้โห ดีมากเลยนะคะ ไข่ไก่นะคะ มีโปรตีนนะคะ ดีต่อสุขภาพของเรานะคะ เด็กๆนะคะ ลองไปหยิบไข่มาดูสิคะ ว่าไข่มีลักษณะเป็นรูปร่างรูปทรงวงรีจริงหรือเปล่าคะ ลูกรักบี้นะคะ ลูกรักบี้มีรูปร่างเป็นรูปไข่ มีขนาดเท่ากับ ยี่สิบแปด และ สามสิบ เซนติเมตร ใช้ในการเล่นกีฬารักบี้ฟุตบอลนะคะ หรือเรียกย่อกันว่ากีฬารักบี้นั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับรูปทรงห้าเหลี่ยมกันนะคะ เด็กๆ ห้าเหลี่ยม รูปห้าเหลี่ยมนะคะ คือรูปหลายเหลี่ยมที่มีด้านห้าด้าน รูปห้าเหลี่ยมนะคะ ด้านทุกด้านจะยาวเท่ากัน และมุมทุกมุมก็มีขนาดที่เท่ากันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมกันนะคะเด็กๆ ว่ารูปภาพห้าเหลี่ยมเนี่ยมีอะไรบ้าง รูปภาพนี้นะคะเด็กๆคะก็คือจานรองนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆลองนับสิคะว่าจานรองนั้นมีมุมกี่มุมคะ นับพร้อมกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้านะคะ เห็นไหมคะ เขามีห้ามุม เขาจึงเป็นรูปทรงห้าเหลี่ยมนั่นเองค่ะเด็กๆ
เมื่อเด็กๆนะคะ เข้าใจเกี่ยวกับรูปร่างรูปทรงมากขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปทำแบบทดสอบนะคะ เพื่อทบทวนนะคะ ก่อนการทำแบบฝึกหัดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ทีนี้นะคะเด็กๆ เพื่อวัดความรู้นะคะ ความเข้าใจนะคะ เกี่ยวกับรูปร่างรูปทรงนะคะ เด็กๆคะ ทีนี้นะคะคุณครูวานะคะ ก็จะให้เด็กๆนะคะ มาทำแบบทดสอบไปพร้อมๆกันกับคุณครูเลยนะคะ เด็กๆ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาดูโจทย์นะคะ ในข้อนี้ก่อนนะคะ เด็กๆ โจทย์ข้อนี้นะคะ เขาบอกว่า ให้เด็กๆนะคะ ช่วยเต่าทองนับหน่อย ว่าภาพนี้มีเหลี่ยมกี่เหลี่ยม เดี๋ยวคุณครูวานะคะ ก็จะให้เด็กๆนะคะ นับในใจก่อนนะคะ เด็กๆ แล้วทีเนี้ยนะคะ ครูวานะคะ ก็จะเฉลย แล้วเรานะคะมาลุ้นกันนะคะ เด็กๆ ว่าคำตอบที่เด็กๆตอบนะคะ กับคำเฉลยของคุณครูวาตรงกันหรือเปล่า เด็กๆพร้อมแล้วหรือยังคะ ทีนี้นะคะ ก่อนที่เราจะทำแบบทดสอบกันนะเด็กๆ อ่า เดี๋ยวคุณครูจะสั่งนะคะ ถ้าเกิดคุณครูบอกว่ามือมือมือนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เอามือปบกันนะคะ มือมือมือนะคะ ตบตักนะคะ ก็ให้เด็กเอามือไปตบตรงไหนคะ ตบตักนะคะ ตบมือก็ตบมือนะคะ ตบไหล่ก็คือตบไหล่นะคะ ถ้าเกิดครูบอกว่าให้สลับให้สลับกันไปนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เอามือนะคะ ไปจับตรงไหล่นะคะ โดยเอามือนะคะ สลับกันนะคะ และตบตักนะคะ เด็กๆก็เอามือไปตบตักนะคะ ตบไหล่เด็กๆก็เอามือไปตบไหล่นะคะ แล้วก็ตบมือตบมือนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ อ่า ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาทำไปพร้อมกันเลยนะคะ เด็กๆ อ่ะ มือ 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 ตบตัก ตบมือ ตบมือ ตบไหล่ มือ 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 ตบตัก ตบมือ ตบมือ ตบไหล่ แล้วสลับ แล้วสลับกันไป แล้วสลับ แล้วสลับกันไป ตบตัก ตบไหล่ ตบมือ ตบมือ รอบนี้นะคะ คุณครูให้เด็กๆซ้อมก่อนนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ ครูก็จะร้องเร็วปานกลางนะคะ อ่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เอามือไว้ที่ตักนะคะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม มือ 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 ตบตัก ตบมือ ตบมือ ตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่และสลับและสลับกันไป และสลับและสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมืออีกรอบนึงนะคะคุณครูก็จะเร็วๆนะคะเด็กๆมือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่และสลับและสลับกันไปและสลับและสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมืออ่านทีนี้นะคะเด็กๆคุณครูนะคะก็จะให้เด็กๆนะคะทำแบบทดสอบแล้วนะคะเด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำแบบทดสอบกันเลยนะคะ ทีนี้นะคะเด็กๆลองดูข้อที่หนึ่งนะคะ อ่าเด็กๆลองนับมุมสิคะว่ามุมมีกี่มุม อย่าเพิ่งพูดนะคะเก็บไว้ในใจก่อนลองดูอีกครั้งสิคะว่าตัวเองแน่ใจในคำตอบแล้วหรือยัง ถ้าเด็กๆนะคะนับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคุณครูก็พร้อมที่จะเฉลยแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปดูเฉลยพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม ไหนใครตอบถูกบ้างคะคำตอบในข้อที่หนึ่งนะคะก็คือห้านั่นเองค่ะมีทั้งหมดนะคะห้ามุมนะคะเอ๊ะทรงที่เด็กๆนับเนี่ยเขาเรียกว่ารูปทรงอะไรหรอคะ เก่งมากเลยค่ะรูปนี้นะคะก็คือรูปทรงห้าเหลี่ยมนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะให้เด็กๆชี้เลขสองเลยค่ะต่อไปนะคะเราจะทำแบบทดสอบนะคะข้อที่สองกันนะคะเด็กๆเด็กๆลองดูสิคะว่าข้อที่สองนี้นะคะมีกี่มุมคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก นับเสร็จหรือยังคะ อ่าคุณครูวานะคะรอให้เด็กๆนะคะแน่ใจในคำตอบอีกทีนึง ถ้าเด็กๆแน่ใจในคำตอบแล้วนะคะคุณครูวาจะเฉลยแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆนะคะอยากดูคุณครูวาเฉลยแล้วนะคะเด็กๆนะคะต้องช่วยคุณครูวานับหนึ่งถึงสามก่อนแล้วคุณครูวานะคะก็จะเฉลยให้เด็กๆดู นับพร้อมกันเลยนะคะหนึ่ง สอง สามไปดูกันเลยค่ะคำตอบที่ถูกต้องในข้อสองก็คือ สามนั่นเองค่ะมีสามมุมนะคะทีนี้เด็กๆลองดูสิคะรูปร่างรูปทรงที่เด็กๆนับไปเมื่อกี้นี้คือรูปทรงอะไรคะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะรูปทรงสามเหลี่ยมนั่นเองทีนี้นะคะเรามาทำแบบทดสอบข้อที่สามกันนะคะเด็กๆค่ะเด็กๆลองนับสิคะว่ามีมุมกี่มุมเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่า นับได้หรือยังคะ ถ้าเด็กๆนับได้แล้วนะคะ ทีนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ นับหนึ่ง สอง สามนะคะ แล้วเรานะคะ ก็จะไปดูเฉลยกันค่ะเด็กๆ อ่า เดี๋ยวเรามานับ หนึ่งถึงสาม พร้อมกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม คำตอบในข้อที่สามก็คือ สี่มุมนั่นเองค่ะ ไหนใครตอบถูกบ้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะ รูปทรงนี้นะคะ ก็คือรูปทรงสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะเด็กๆ เราจะมาทำแบบทดสอบข้อที่สี่กันนะคะเด็กๆ อ่า ครูวานะคะก็จะให้เด็กๆนะคะ นับมุมนะคะว่าได้ทั้งหมดกี่มุมค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะ นับได้แล้วนะคะ ทีนี้นะคะ เราจะไปฟังเฉลยพร้อมกันเลยค่ะ เด็กๆ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ นับหนึ่ง สอง สาม แล้วไปดูเฉลยพร้อมกันเลยนะคะ คำตอบในข้อที่สี่ก็คือ ก็คือสี่นั่นเองค่ะเด็กๆ ทีนี้นะคะ เด็กๆมาดูข้อที่ห้านะคะ อ่า ข้อที่ห้าเป็นรูปทรงอะไรคะเด็กๆ วงกลมใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะให้เด็กนับนะคะ มุมข้อที่ห้ามีกี่มุมคะ มีมุมไหมคะเด็กๆ อ่า ไม่มีเลยสักมุม นั้นก็ต้องเติมเลขอะไรคะเด็กๆ เอ๊ะ คิดไว้ก่อนนะว่าจะถูกต้องหรือเปล่า ไม่มีมุมเลยนะคะ ทีนี้นะคะเด็กๆพร้อมที่จะไปดูเฉลยกับคุณครูวาแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนับ หนึ่ง สอง สาม แล้วไปดูเฉลยกันเลยค่ะ เฉลยนะคะ ในข้อที่ห้านี้นะคะ คำตอบก็คือ ศูนย์นั่นเองค่ะเด็กๆ ไหนใครตอบถูกบ้างคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เพราะว่าวงกลมเขาไม่มีมุมนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เรามาดูนะคะข้อที่หกนะคะ ทีนี้นะคะให้เด็กๆนับมุมในข้อที่หกนะคะ ว่ามีกี่มุม อ่า ให้เด็กๆนับเลยค่ะ ติ๊กตอก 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 ได้หรือยังคะ ถ้าเด็กๆนะคะ ได้คำตอบแล้ว ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆ ถ้าเด็กๆอยากดูเฉลยแล้ว นับ หนึ่ง สอง สาม นะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วเราไปดูเฉลยในข้อนี้เลยค่ะ ว่าข้อที่หกนะคะ คำตอบที่ถูกต้องคือ หกมุมนั่นเองค่ะเด็กๆ เขานะคะคือรูปร่างนะคะหกเหลี่ยมนั่นเองค่ะ ไหนใครตอบถูกบ้างเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเรานะคะจะไปทำแบบทดสอบข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่เจ็ดนะคะ คุณครูวานะคะ จะให้เด็กๆนะคะ นับนะคะ มุมข้อที่เจ็ดนะคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก นับเลยค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะ ได้คำตอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ เด็กๆพร้อมที่จะฟังเฉลยกันแล้วหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมที่จะฟังเฉลยกันแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ นับหนึ่งถึงสามพร้อมกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม เราไปดูเฉลยของข้อที่เจ็ดกันเลยค่ะ เฉลยของข้อที่เจ็ดนะคะ ก็คือ สี่นั่นเองค่ะ ไหนใครตอบถูกบ้างคะ ใครที่ตอบถูกทุกข้อนะคะ ทั้งเจ็ดข้อครูวาให้ห้าดาวเลยค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะ เข้าใจนะคะ เกี่ยวกับรูปร่างรูปทรงเรขาคณิตเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ จะไปทำแบบฝึกหัดนะคะ พร้อมกันเลยนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เตรียมชีทนะคะ กระบวนการคิดนะคะ รวมทั้งดินสอและยางลบนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรานะคะ จะไปทำแบบฝึกหัดพร้อมกันเลยค่ะ
ทีนี้นะคะให้เด็กๆนะคะ เปิดใบงานกระบวนการคิดขึ้นมาเลยนะคะ เด็กๆ อ่า เปิดไปหน้าที่เท่าไหร่เอ่ย อ่า หน้าที่สี่นะคะ เด็กๆ อ่า ทีนี้เด็กๆนะคะ ดูนะคะ คำสั่งนะคะ เขาบอกว่า ให้นักเรียนนะคะ กากบาททับภาพที่มีรูปร่างเหมือนกันกับภาพที่กำหนดให้ อ่า เด็กๆดูข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งเขามีรูปร่างอะไรให้คะ อ่า วงกลมนะคะ อ่า เด็กๆดูนะคะว่าภาพไหนนะคะ ที่เป็นวงกลม อ่า กอไก่ใช่ไหมคะ รูปวงกลม อ่ะให้เด็กกากบาทไปเลยค่ะ ทีนี้นะคะเด็กๆ เราจะมาดูสี่เหลี่ยมจัตุรัสกันนะคะเด็กๆ เอ รูปภาพไหนนะที่คือสี่เหลี่ยมจัตุรัส เอ ภาพนี้ใช่ไหมคะ อ่า ไม่ใช่นะคะ ภาพนี้คือภาพอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วสี่เหลี่ยมผืนผ้า เอ๊ะ รูปภาพนี้หรือเปล่าคะเด็กๆ อ่า ไม่ใช่นะคะ ภาพนี้นะคะก็คือรูปร่างวงกลมนะคะ
งองูใช่ไหมคะ อ่า ถ้างองูใช่สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ให้เด็กๆนะคะ กากบาทไปที่งองูเลยค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ ข้อที่สามนะคะ เป็นรูปร่างอะไรคะเด็กๆ อ่า สามเหลี่ยมนะคะ ทีนี้นะคะเราจะมาดูกันนะคะว่ารูปไหนนะที่เป็นรูปร่างสามเหลี่ยม กอไก่ กอไก่คือรูปร่างอะไรคะเด็กๆ อ่า ลองนับมุมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เท่าไหร่คะเด็กๆ อ่า ห้าเหลี่ยมก็ไม่ใช่นะคะ และรูปไหนนะที่เป็นรูปสามเหลี่ยม อ่า งองูใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆนะคะ ได้แล้วนะคะ เด็กๆก็กากบาทลงไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สี่นะคะ เด็กๆ อ่า สี่เหลี่ยมอะไรคะเด็กๆ อ่า ข้อที่สี่นะคะ คือรูปร่างสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูนะคะว่าข้อไหนนะที่เป็นรูปร่างสี่เหลี่ยมผืนผ้า บางคนนะคะยังสับสนนะคะ ระหว่างสี่เหลี่ยมผืนผ้ากับสี่เหลี่ยมจัตุรัสเด็กๆดูสิคะ แตกต่างกันไหมคะ อ่า แตกต่างกันนะคะ เพราะว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยเขาจะมีหน้าที่กว้างกว่านะคะ เห็นไหมคะ อ่า ทีนี้นะคะ เด็กๆดูสิคะว่า ภาพไหนหน้าที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหาเจอไหมคะ อ่า คอควายใช่ไหมคะ ถ้าเจอแล้วให้เด็กๆกากบาทลงไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูข้อที่ห้ากันนะคะ เด็กๆ ข้อที่ห้ามีลักษณะเป็นยังไงคะ อ่า เหมือนไข่เลยใช่ไหมคะ อ่า เขาก็คือรูปร่างวงรีนั่นเองค่ะ เด็กๆ ทีนี้นะคะ เด็กๆมาดูสิคะว่าภาพไหนที่เป็นวงรี อ่า เจอแล้วกอไก่ใช่ไหมคะ เมื่อเด็กๆเจอแล้วว่าเป็นกอไก่นะคะ เด็กๆก็กากบาทลงไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูข้อที่หกกันนะคะ เด็กๆ อ่า รูปร่างนี้คือรูปร่างอะไรคะ เก่งมากเลยนะคะ คือรูปร่างห้าเหลี่ยมนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่า เอ พยัญชนะอะไรนะที่เป็นรูปร่างห้าเหลี่ยม กอไก่ก็คืออะไรคะ สี่เหลี่ยม เอ๊ะ ขอไข่คือรูปร่างอะไรคะเด็กๆ อ่า ห้าเหลี่ยมก็ให้เด็กๆนะคะ กากบาทลงไปเลยค่ะที่ขอไข่นะคะ เมื่อเด็กๆนะคะ ทำใบงานเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อ นามสกุลและชั้นด้วยนะคะ เด็กๆ เขียนให้สวยๆเลยนะคะ แบบคัดลายมือเลยไม่ต้องรีบนะคะ เด็กๆอย่าลืมใส่คำนำหน้าชื่อนะคะ ผู้ชายเขียนเด็กชาย และผู้หญิงเขียนว่าอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ ผู้หญิงนะคะ เขียนเด็กหญิงนะคะ ทีนี้นะคะครูวานะคะก็จะเขียนชื่อนะคะครูวาเป็นผู้หญิงนะคะครูวาก็ใช้เด็กหญิงค่ะ เขียนไม่ต้องตัวใหญ่นะคะอ่าเด็กหญิง อ่าชื่อครูวานะคะ เขียนให้สวยๆเลยค่ะ เมื่อเขียนชื่อแล้วนะคะก็เว้นวรรคนิดนึงนะคะแล้วเด็กๆก็เขียนนามสกุลด้วยนะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมเขียน ชั้นด้วยนะคะอนุบาลของครูอยู่สองทับสองครูก็เขียนสองทับสองนะคะ แค่นี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ
เมื่อเด็กๆนะคะทำใบงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอย่าลืมให้ผู้ปกครองนะคะถ่ายรูปส่งไปในไลน์ของครูประจำชั้นของตัวเองด้วยนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆหลังจากที่เด็กนะคะได้เรียนรู้เกี่ยวกับรูปร่างรูปทรงเลขาคณิตไปแล้วเด็กๆได้มีความรู้มากขึ้นใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูวานะคะก็ขอฝากความห่วงใยนะคะให้เด็กๆนะคะดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะหมั่นทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะล้างมือบ่อยๆและก็สวมแมสทุกครั้งเมื่อออกจากบ้านนะคะ วันนี้นะคะคุณครูวาก็ขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ